บัดนี้เป็นวันที่ สิบเอ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นครั้งที่ เก้า ที่ข้าพเจ้านางธนทร มูลโพธิ์ ขอถวายเสียงสวดสาธยาย พระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. สอง บทบูชาพระรัตนตรัย Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. สาม บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. สี่ บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. เจ็ด พุทธานุสติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรบุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ แปด ธรรมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโมทันทีติโกอากาลิโกเอเหปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพพิญโยหิติ เก้า สังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวสังโฆยายะปฏิปันโนภควโตสาวสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวสังโฆ ยาทิทังจัตตาริบุริสายุคลานิอัฏฐบุริสบุคลาเอสะภควโตสาวสังโฆอาหุนโยปาหุนโยทักขินโย อัญชลีกรณีโยอนุตตรังบุญญเขตังโลกัสสาติ สิบ รัตนสูตร ยานิทภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตริเขสัพเพวะภูตาสุมนาภวันตุสอโทปิ สักกะจะสุนันตุภาสิตังตัสมาหิภูตานิสาเมถะสัพเพ เมตังกโรธะ มานุสิยาปชายะทิวาจรัตโตจะอหันติเยภลิงตัสมาหิเนรักขะทะอัปปมัตตา ยังกิจจิ วิตังอิทะวาหุรังวาสเคสุวา ยังรัตนังปณีตัง นะโนสมังอิทิต ทาคะเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสเจนะสุวัติโหติ โหตุสุ ขยังวิราคังอะ มะตัง ปณีตัง ยะทัชชะคาสกกยาสกยมุนี สมาหิโต นะเตนะธัมเมนะสมัตถิกิจจิ อิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสเจนะสุวัติโหตุ ยัมพุทธสิทโธปริวันนยีสุจิ สมาธิมานันต ริ กัญญมหุ สมาธินาเตนะส โมนะวิชติ อิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสเจนะสุวัติโหตุ เยปุคลาอัฏฐสตังปัสสัทธา จัตตาริ เอตานิยุคานิโหติเตทักขิเนยา สุข ตัสสะ สาวกาเอเตสุทินานิ มหาพลานิอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสเจนะสุวัติโหตุเยสุป ยุตตา มนะสาทัพเหนะ นิกามิโน โคตมะสาสนัมหิเตปฏิปตาอะมะตังวิ ไคหะ ลัทธามุทา นิพพุติง ภุชะมานา อิทัมปิสังเฆรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ยะทินทะขีโลปะทะวิง สิโตสิยา จะ ตุภิวาเตภิ อะสัมปะกัมปิโย ตะทูปะมัง สัปปุริสังวทามิโยอริยสัจจานิอเวนจะ ปัสสติ อิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหติ โหตุ เยอริยสัจจานิวิภาวะยันติ คัมภีระปันเนนะ สุทาสิตานิตานิกิจจาปิ เตโหตุโหติ ภุสัปปะมัตตานะเตภวังอัฏฐมะ มาทิยันติ อิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ สหาวัสสะทัสสนะสัมปทายะ ตยัสสุธัมมา ชหิตาภวันติ สักกายทิฏฐิ วิจิ กิจฉิ ตัจจะ สีลัพพตังวาปิยะ ทัตถิกิจิ จตูหะปาเยหิจะ วิปปมุตโตชะกาภิธานานิอะทัพโพกาตุง อิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ กิจจาปิโสกัมมังกะโรติปาปะกัง กายเยนะวาจายุทะ เจตสาวา อะ ภัพโพโสตัสสะ ปฏิชะทายะ อาภัพพตา ทิฏฐปะทัสสะวุตตา อิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ วะ นัปปะคุมเพ ยะถาพุสิตะเค คิมหานะมะ มาเสปะทะมัสมิง คิมเห ตะทูปมังธัมมวรัง อเทสยิ นิพพานะคามิงปรมัง หิตายะ อิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ วโรวรัญญูวระวระโทวราหะโร อุ อนุตตโรธัมมวรัง อเทสยิ อิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ขีณังปุราณัง นะวัง นัตถิสัมภวัง วิรัตตจิตตายติเก ภวัสมิง เต ขีณพีชาอวิรุฬหิฉันทา นิพพันติธีรา ยถายัมปทีโป อิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ยานิทะภูตานิสมาคตานิ ภุมมานิวายานิวะอันตลิเข ตถาคตังเทวมนุสสปูชิตัง พุทธังนะมัสสามะสุวัตถิโหตุ ยานิทะภูตานิสมาคตานิ ภุมมานิวายานิวะอันตลิเข ตถาคตังเทวมนุสสปูชิตัง ธัมมัง นะมัสสามะสุวัตถิโหตุ ยานิทะภูตานิสมาคตานิ ภุมมานิวายานิวะอันตลิเข ตถาคตังเทวมนุสสปูชิตัง สังฆัง นะมัสสามะ สุวัตถิโหตุ สิบเอ็ด อาตานาติยปริตรบทย่อ สัพพะโรคะ วินิมุตโต สัพพะสันตาปวัชชิโต สัพพะเวระมะติกันโต นิพพุโต จะตุวังภวะ สัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสันตุ มาเตภวัต วันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนะสีลิสสะ นิจจังวุธาปา จายโน จัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณสุขังพลัง สิบสอง อาทิตตปริยสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยัง ภควาคะนะขยายัง วิหารติขยาสีเสสัทธิง ภิกขุสหัสเสนะ ตตระ ระโขภควาภิกขุอมันเตสิ สัพพังภิกขเวอทิตัง กินจะ ภิกขเว สัพพังอทิตังจักขุจักขุงภิกขเวอทิตังรูปาอทิตาจักขุวิญญาณังอทิตังจักขุสัมผัสโสอทิโตยัมปิทังจักขุสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติ เวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัมปิอทิตังเกนะอทิตังอทิตังราคะคินาโทสัคคินาโมหคินาอทิตังชาติยา ชรามะระเนนะโสเกหิ ปริเทเวหิ ทุกเขหิ โทมนัสเสหิ อุปายาเสหิ อาทิตตันติ วทามิ โสตังอทิตังสัทธา อทิตาโสตวิญญาณังอทิตังโสตสัมผัสโสอทิโตยัมปิทังโสตสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทยิตัง สุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัมปิอทิตังเกนะอทิตังอทิตังราคะคินาโทสักขินาโมหคินาอทิตังยติ ชาติยาช รามะระเนนะโสเกหิ ปริเทเวหิ ทุกเขหิ สมนัสเสหิ อุปายา เสหิอทิตันติวทามิ คานังอทิตัง คันธาอทิตา คานะวิญญาณังอทิตัง คานะสัมผัสโสอทิโตยัมปิทัง คานะสัมผัสสะปัจจยา อุปัชชติ เวทยิตัง สุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัมปิอทิตังเกนะอทิตังอทิตัง ราคะคินาโทสักขินาโมหคินาอทิตัง ชาติยา ชรามระเนนะ โสเกหิ ปริเทเวหิ ทุกเขหิ โหมนัสเสหิ อุปายาเสหิ อทิตันติวทามิ ชิวหาอทิตารสาอทิตาชิวหาวิญญาณังอทิตัง ชิวหาสัมผัสโสอทิโต ยัมปิทังชิวหาสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติ เวทยิตัง สุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัมปิอทิตังเกนะอทิตังอทิตัง ราคะคินาโทสักขินาโมหคินาอทิตัง ชาติยา ชรามระเนนะโสเกหิ ปริเทเวหิ ทุกเขหิ โทมนัสเสหิ อุปายาเสหิ อาทิตันติทะวทามิ กายโยอทิโต โผ ทัพพา อทิตา กายวิญญาณังอทิตัง กายสัมผัสโสอทิโตยัมปิทัง กายสัมผัสสปัจจยาอุป อุปัชชติ เวทยิตัง สุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวายัมปิ อาทิตังเกนะอทิตังอทิตัง ราคะคินาโทสักขินาโมหคินาอทิตัง ชาติยา ชรามระเนนะโสเกหิ ปริเทเวหิ ทุกเขหิ โทมนัสเสหิ อุปายาเสหิ อาทิตันติวทามิ มโนอทิโตธัมมาอทิตา มโนวิญญาณังอทิตัง สัมมโนสัมผัสโสอทิโต ยัมปิทัง มโนสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติ เวทายตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัมปิอทิตังเกนะอทิตังอทิตังราคะคินาโทสักขินาโมหคินาอทิตังชาติยาชรามะระเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิ โทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตตันติวทามิเอวังปัสสังภิกขเวสุตวาอริยสาวโก จักขุสมิงปินิพินทติรูเปสุปินิพินทติจักขุวิญญาเนปินิพินทติจักขุสัมผัสเสปินิพินทติ ยัมปิทังจักขุสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพินทติ โสตัสมิงปินิพินทติ สัทเทสุปินิพินทติโสจะ วิญญาเนปินิพินทติโสตสัมผัสเสปินิพินทติยัมปิทังโสตสัมผัสสปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัสสมิงปินิพินทติ คานัสมิงปินิพินทติคันเทสุปินิพินทติคานวิญญาเนปินิพินทติคานะสัมผัสเสปินิพินทติยัมปิทังคานะสัมผัสสปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัสสมิงปินิพินทติ ชิวหายปินิพินทติ ระเสสุปินิพินทติชิวหาวิญญาเนปินิพินทติชิวหาสัมผัสเสปินิพินทติยัมปิทังชิวหาสัมผัสสปัจจยา อุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสสมิงปิ นิพินทติกายสมิงปินิพินทติโพธัพเพสุปินิพินทติ กายวิญญาเนปินิพินทติกายสัมผัสเสปินิพินทติยัมปิทังกายสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสสมิงปินิพินทติ นมัสสมิงปินิพินทติยัมเมธัมเมสุปินิพินทติวโนวิญญาเนปินิพินทติมโนสัมผัสเสปินิพินทติยัมปิทังมโนสัมผัสสปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสสมิงปินิพินทตินิพินทัง วิรัชตินิวิ ราคาวิมุจติ วิมุตตัสสมิง วิมุตตมินติ ญาณังโหติขีนาชาติ วุสิตังพรหมจริยังกตังกรณียัง นาปรังอัฏฐตายาติปชานาติติอิมะอิทะมะโวจะภะคะวาต อัตต มะนาเตภิกขุภะคะวะโตภาสิตังอิ อภินันทุง อิมัสมิญจะ ปะนะ เวยยากะระณัสมิง ภัญญะมาเน ตัสสะ ภิกขุสหัสสะ อนุปาทายะ อะสะเวหิ จิตตานิวิมุจจิงสูติ สิบสาม อนัตตลักขณสุตตัง เอวเมสุตัง เอกังสมยัง ภควา พาราณสียังวิหารติ อิสิปตะเน มิคะทาเย ตัตระ ระโขภควา ปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิ รูปัง ภิกขเว อนัตตารูปัญจะหิทัง ภิกขเว อัตตาภคะ อภวิสสะ นะยิทังรูปัง อภาทายะ สังวัตเตยะ ลัพเพทะจะรูเปเอวังเมรูปังโหตุ เอวังเมรูปังมาอโหสีติ ยสมาจักโข ภิกขเว รูปังอนัตตาตัสมารูปังอาภาทายะ สังวัตตินะจะ ลัพภติรูเป เอวังเมรูปังโหตุ เอวังเมรูปังมาอโหสีติ เวทนาอนัตตาเวทนาจะหิทัง ภิกขเวอัตตา อภวิสสะ นะยิทัง เวทนาอาพาทายะ สังวัตเตยะ ลัพเพทะจะเวทนายะ เอวังเมเวทนาโหตุ เอวังเมเวทนามาอโหสีติ ยสมาจักโข ภิกขเว เวทนาอนัตตาตัสมาเวทนา อาพาทายะสังวัตตินะจะลัพภติเวทนายะ เอวังเมเวทนาโหตุ เอวังเมเวทนามาอโหสีติ สัญญาอนัตตาสัญญาจะทิ หิทัง ภิกขเว อัตตาภคะ วัสสะ นะยิทัง สัญญาอาพาทายะ สังวัตเตยะ ลัพเพทะจะสัญญายะ เอวังเมสัญญาโหตุ เอวังเมสัญญามาอโหสีติ ยสมาจักโข ภิกขเว สัญญาอนัตตาตัสสมาสัญญาอาพาทายะสังวัตตินะจะลัพภติสัญญายะ เอวังเมสัญญาโหตุ เอวังเมสัญญามาอโหสีติ สังขาราอนัตตาสังขาราจะหิทัง ภิกขเวอนัตตาภคะ วัสสังตุ สังสุ นะยิทังสังขาราพาทาอาพาทายะสังวัตเตยุง ลัพเพทะจะสังขาเรสุ เอวังเมสังขาราโหตุ เอวังเมสังขารามา อเหสุนติ ยสมาจะจะโข ภิกขเวสังขาราอนัตตา ตัสมาสังขาราอาพาทายะสังวัตตันตินะจะลัพพติสังขาเร สุ เอวังเมสังขาราโหตุ เอวังเมสังขาราอเห สุนติ วิญญาณังอนัตตา วิญญาณัจจะหิทัง ภิกขเว อัตตา อภวิสสะนะยิทังวิญญาณังอาพาทายะสังวัตเตยะลิ ลัพเพทะ จะวิญญาเนเอวังเมวิญญาณังโหตุ เอวังเมวิญญาณังมาอโหสิติยสมาจักโข ภิกขเว วิญญาณังอนัตตาตัสมาวิญญาณังอาพาทายะสังวัตตินะจะลัพพติวิญญาเนเอวังเมวิญญาณังโหตุ เอวังเมวิญญาณังมาอโหสิติ ตังกิงมัจยถะ ภิกขเวรูปังนิจจังวะอนัตอนิจจังวาติอนิจจังภันเตยัมปะนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังภันเตยัมปะนานิจจังทุกขังวาวิปริณามะธัมมังกัลลังโนตังสมนุปัสสิตุงเอตัง มะมะเอโสหมัสมิเอโสเมอัตตาติเนเหตังภันเต ตังกิงมัจ ยถะ ภิกขเวเวทนานิจจาวาอนิจจาวาติอนิจจาภันเตยัมปะนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังภันเตยัมปะนานิจจังทุกขังวิปริณามะธัมมัง กัลลังโนตังสมนุปัสสิปัสสิตุงเอตังมะมะอะเอ โส หะมัสมิเอโสเมอัตตาติโน เหตังภันเตตังกิงมัจยถะ ภิกขเวสัญญานิจจังวาอนิจจังวาติอนิจจาภันเตยัมปะนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังภันเตยัมปะนานิจจังทุกขังวิปริณาธัม วิปริณามะธัมมัง กัลลังโนตัง สมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสมิเอโสเมอัตตาติเน อัตตาติโนเหตังภันเตตังกิงมัจยถะภิกขเวสังขารานิจจาวาอนิจจาวาติอนิจจาภันเตยัมปะนานิจจัง ทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังภันเต ยัมปะนานิจจังทุกขังวิปริณามะธัมมังกัลลังโนตังสมนุปัสสิตุงเอตังมะมะ เอโสหะมัสมิเอโสเม อัตตาติโน เหตังภันเต ตังกิงมัจยะถะ ภิกขเววิญญาณังนิจจังวาอนิจจังวาติอนิจจังภันเตยัมปะนานิจจังทุกขังวาตังวาติทุกขังภันเตยัมปะนานิจจัง ทุกขังวิปริณามะธัมมังกัลลังนุตังสมะนุปัสสิตุงเอตังมะมะ เอโสหะมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังภันเตตัสมาติหะ ภิกขเว ยังกิจจิรูปังอตีตานาคะตะปัจจุปันนังอัจฉตังวาพหิทธาวาโอราริกังวา สุขุมังวาหีนังวาปณีตังวา ยันทูเรสันติเกวาสัพพังรูปังเนตังมะมะเนโสหะมัสมินะ เมโสอัตตาติเอวะเมตัง ยถาภูตังสัมปัปปัญญายะอัต ทัพพัง ทัตทัพพัง ยา กาจิเวทนา อตีตา นาคะ ตะปัจจุปัจจุปันนาอัฏฐอัจฉตาวาพหิทธาวาโอราริกาวาสุขุมาวาหีนาวาปณีตาวา ยาทูเรสันติเกวา สัพพาเทวนาเหเนตังมะมะ เนโสหะมัสมินะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยถาภูตังสัมปัส สัมมัปปัญญายะ ทัพทัพพัง ยากาจิสัญญาอตีตา นาคะตะ ปัจจุปันนาอัจฉตาวาพหิทธาวาโอราริกาวาสุขุมาวาหีนาวาปณีตาวายาทูเรสันติเกวาสัพพา สัญญาเนตังมะมะ เนโสหะมัสมินะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายะ ทัตทัพพัง เยเกจิสังขาราอตีตานาคะตะ ปัจจุปันนาอัจฉตาวาพหิทธาวาโอราริกาวาสุขุมาวาหีนาวาปณีตาวาเยรูเทเยทูเรสันติเกวาสัพเพสังขาราเนตังมะมะเนโสหะมัสมินะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยถาภูตังสัม มัปปัญญายะ ทัตทัพพัง ยังกิจจิวิญญาณังอตีตานาคะตะปัจจุปันนังอัจฉตังวาพหิทธาวาโอราริกังวาสุขุมังวาหีนังวาปณีตังวายันทูเรสันติเกวา สัพพังวิญญาณังเนตังมะมะเนโสหะมัสมินะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยถาภูตังสัม มัปปัญญายะ ทัฏฐัพพัง เอวังปัสสัง ภิกขเว สุตวา อริยสาวโก รูปัสมิงปิ นิพพินทติ เวทนายะปิ นิพพินทติ สัญญายะปิ นิพพินทติ สังขาเรสุปิ นิพพินทติ วิญญาณสมิงปิ นิพพินทติ นิพพินทัง วิรัชชติ วิราคาวิมุตจติ วิมุตตสมิง วิมุตตมีติญาณัง โหติ ขีณาชาติวุ วุสิตังพรหมจริยัง กตังกรณียัง นาปรัง อิฏฐตายาติปชานาตีติ อิทะมะโวจะ ภะคะวา อัตตมนาปัญจวัคคียาภิกขุ ภะคะวะโต ภาสิตังอภินันทุง อิ มัสมิญจะปะนะ เวยากรณสมิง ภัญญมาเนปัญจวัคคียานังภิกขูนัง อนุปาทายะ อาสะ เวหิจิตตานิวิมุตจิงสูติ